สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk about Kids ชวนคุยเรื่องเด็กค่ะ วันนี้แม่ฟ่อนยาดาววัฒนศิลป์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ แม่ฟ่อนมาชวนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่าน มาพูดคุยเรื่องลูกที่เรารักด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในหัวข้อ การสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจของลูกด้วยทักษะการปรับตัว ทักษะการปรับตัวเนี่ยพูดฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วบางทีอ่ะเราก็ลืมที่จะช่วยลูกของเราให้มีทักษะนี้ วันนี้เราจะมาคลี่ประเด็นนี้อย่างชัดเจนค่ะ และแน่นอนว่าแม่ฟ่อนได้เชิญผู้เชี่ยวชาญถึงสองท่านมาพูดคุยกันค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณต้น คุณภูชิต ฝูงชมเชย นักกิจกรรมบำบัด ผู้บริหารคลินิกพัฒนาการเด็ก Little Dream ลำปาง ท่านที่สองนะคะ โค้ชนิดา คุณนิดา เลิศประสบสุข ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์และครอบครัว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ แม่ฟ่อนขอเชิญทุกๆท่านมาร่วมพูดคุยกันในหัวข้อนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ ทักษะการปรับตัวของลูกค่ะสำคัญยังไงและส่งผลต่อความยืดหยุ่นทางจิตใจของลูกยังไงบ้างคะเชิญโค้ชค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเราต้องอธิบายก่อนนะว่าความยืดหยุ่นทางด้านจิตใจหรือที่เราเรียกว่า resilience เนี่ยมันคืออะไรนะคะมันคือความสามารถของคนเราในการที่จะสามารถรับมือกับอุปสรรคปัญหาวิกฤต ต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตเราซึ่งการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเราต้องเจอตลอดทั้งชีวิตถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่มี resilience เนี่ยก็จะประสบความสำเร็จจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆในชีวิตไปได้ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นมากมากกว่าด้วยถูกไหมคะถ้าว่าเรามี resilience ทีเนี้ย adaptability หรือว่าการที่เราสามารถที่จะปรับตัวอ่ะเป็นหนึ่งองค์ประกอบสำคัญเลยในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งมี resilience นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราเจอปัญหาเจอวิกฤตเนี่ยถ้าเรามีความสามารถในการปรับตัวยืดหยุ่นเข้ากับสถานการณ์เข้ากับคนเข้ากับเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะคะมันจะทำให้เรากลับมาแล้วก็มีความมั่นใจในการรับมือกับเรื่องต่างๆเหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นการปรับตัวเนี่ยถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญ อย่างหนึ่งเลยอะค่ะในการที่คนคนหนึ่งจะมีความยืดหยุ่นทางด้านจิตใจ อืมค่ะ
ครับ
แล้วครูต้นว่าไงบ้างคะ
ก็ถ้าทางด้านพัฒนาการนะครับก็ดูว่า ปรับตัวก็เป็นหนึ่งอันทีนี้ว่ามันจะไปเดี่ยวๆก็ไม่ได้ใช่ไหมครับโค้ชก็ต้องมีแบบว่าอันอื่นพ่วงไปด้วยแต่ว่ามันก็ต้องแข็งแกร่งทุกๆทักษะไงครับเราก็ต้องค่อยๆมาดูว่าเฮ้ยอยากได้เป้าหมายคือเรื่องให้เด็กยืดหยุ่นนะตามที่เราต้องการนะครับ หนึ่งอันแรกก็คือเรื่องปรับตัวเนี่ยเราก็ต้องมาย่อยดูว่า พื้นฐานของเรื่องการปรับตัวในแต่ละช่วงวัยของเด็กเนี่ยเขาเรียนรู้ผ่านอะไรผ่านกิจกรรมตัวไหนหรือเขาจะสร้างการปรับตัวได้จากสถานการณ์อะไรบ้างเนี่ยครับก็คือถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยเป้าหมายเราชัดเจนนะอยากให้ยืดหยุ่นเป็นทักษะที่เกี่ยวข้องคือเรื่องการปรับตัวนะเราค่อยๆมาโฟกัสว่าความสำคัญที่มันจะทำให้การยืดหยุ่นเกิดขึ้นได้ก็ต้องมาดูว่าเด็กเราจะเรียนรู้วิธีการปรับตัวได้ยังไงแล้วก็จากที่ไหนนะครับผม
งั้นถ้าเราจะแบ่งทักษะการปรับตัวของลูกตามช่วงวัย ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านคิดว่าเราควรแบ่งยังไงดีว่าช่วงวัยประมาณนี้ควรสอนทักษะประมาณนี้ช่วงวัยประมาณนี้สอนทักษะประมาณนี้เชิญโค้ชค่ะ
ก็จริงๆการแบ่งมันก็แบ่งได้ได้หลายแบบแล้วแต่นะวันนี้เราเราพูดเป็นช่วงเข้าใจง่ายๆแล้วกันก็คือเป็นช่วงของวัยประมาณ สามถึงหก ขวบอ่ะเป็นวัยอนุบาลแล้วกันแบบเราเข้าใจกันทั่วๆไป แล้ววัยที่สองก็อาจจะเป็นช่วงประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง ซึ่งเป็นช่วงของประถมละนะคะแล้วก็ สิบสามถึงสิบแปดอ่ะเราจะมองเป็นกลุ่มประมาณนี้ สิบสาม สิบแปด ก็เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นละนะคะไปจนถึงกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยนะ คือแต่ละช่วงวัยเนี่ยแน่นอนเด็กเนี่ยจะมีความสามารถแตกต่างกันมีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ที่แตกต่างกันมีทักษะในการปรับตัวยืดหยุ่นแล้วก็แก้ไขปัญหาแตกต่างกันนะคะเราลองนึกง่ายๆเนี่ยโจทย์ของเด็กอายุ สามถึงหก ขวบซึ่งเป็นวัยอนุบาลเขาต้องต้องเผชิญกับกับอะไรบ้างอาจจะแบบไปโรงเรียนถูกเพื่อนแกล้งเพื่อนไม่เล่นด้วยเปลี่ยนครูประจำชั้นอ่าหรือว่าเริ่มเข้าเนอร์เซอรี่เข้าโรงเรียนเข้าอนุบาลนะคะต้องพรากจากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวเป็นครั้งแรก
จากบ้านไปโรงเรียนต้องป่รับตัวละ
ใช ใช่ก็คืออันเนี้ยเท่ากับ ในช่วง สามถึงหก ขวบเนี่ยเราคงจะไปหวังให้เขาแบบแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวัยยิ่งเล็กเนี่ยก็ต้องยิ่งต้องการ support จากพ่อแม่มากมากกว่าเท่านั้นมากกว่าว่าวัยที่โตขึ้นกว่านี้นะคะ การไกด์นำการให้ solution การให้ทางออกอะไรบางอย่างเนี่ยจะเยอะกว่าใช่ไหมคะ ลักษณะของการที่สมมติสมมติโจทย์คือแบบลูกไปโรงเรียนแล้วแบบไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเลยเนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะ ลองพูดคุยกับเขาว่าเอ๊ะแล้วลูกคิดว่ามีวิธีการยังไงบ้างที่ ลูกเนี่ยจะเริ่มหาเพื่อนดูสักคนนึงก่อนไหมอ่าเริ่มไปโรงเรียนอย่าอย่าอย่าเพิ่งแบบโอ้ลูกเป็นเพื่อนกับทั้งห้องเลยอาจจะดูดูเป็นโกที่เป้าหมายที่ดูยากไปหน่อยดูท่วมท้นอาจจะแบบอ่ะพรุ่งนี้ลองลองมีเพื่อนสักหนึ่งคนลองไปคุยกับเพื่อนสักคนหนึ่งเนี่ยมองออกไปเนี่ยมีคนไหนถูกใจลองไปคุยดูสักคนหนึ่งก่อนดีไหมอะไรเงี้ยหรือว่า เรียกว่ายังไม่เคยไปโรงเรียนอาจจะเป็นโรงเรียนใหม่อาจจะพาลูกไปลองดูโรงเรียนสักสองสามครั้งก่อนให้เขาคุ้นเคยกับสนามเด็กเล่นให้เขาได้เจอคุณครูก่อนเพื่อที่ว่าเวลาที่เขาไปไปเจอเปิดเทอมวันแรกเนี่ยเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าเขาไม่รู้จักใครที่นี่เลยหรือว่าเขาไม่คุ้นเคยไม่เคยเห็นที่ที่ที่นี่มาก่อนเลยอะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้คือลักษณะของการ support ลูกในวัย สามถึงหก ขวบก็จะเห็นว่าค่อนข้างมี อาจจะมีทิศทางมี direction หรือว่ามีคำแนะนำให้ลูกเยอะหน่อยนะคะมาถึงวัยเจ็ดถึงสิบสองเรานึกถึงเด็กวัยประมาณประถมนะที่ที่เจอบ่อยๆคือลูกของลูกค้าที่ที่โค้ชอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีประเด็นเรื่องทะเลาะกับเพื่อนเห็นไม่ตรงกันมีแบบเพื่อนว่าเราเพื่อนเอาเราไปพูดให้คนอื่นฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็อาจจะแบบทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ยชกต่อยกันเริ่มเริ่มมีละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่ที่ผู้ใหญ่จะต้องทำในช่วงนั้นนะคะก็คือให้เด็กเนี่ยเริ่มที่จะต้องต้องเริ่มมีทักษะในการแก้ปัญหาละเพราะว่าเข้าช่วงเจ็ดถึงสิบสามเนี่ยนะคะเด็กเนี่ยจะเริ่มเรียกว่ามีวุฒิภาวะมีความสามารถในการแก้ปัญหาละเพราะเขาได้เผชิญปัญหาในช่วงวัยสามถึงหกขวบมาก่อนแล้วถูกไหมคะ ในช่วงนี้เราอาจจะเรียกเรียกว่าเป็นเรื่องของ coach style parenting คือเป็นการการสไตล์การเลี้ยงดูที่ไม่ใช่บอกไม่ใช่พ่อแม่บอกบอกบอกทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นแต่เราใช้คำถามในการตั้งคำถามให้กับลูกเราใช้การฟังเชิงลึกแล้วก็สะท้อนให้ลูกฟังว่าสิ่งที่เรารับรู้จากลูกเนี่ย เราได้ยินอะไรบ้างที่เขาพูด ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกคืออะไรความต้องการของลูกคืออะไรลูกคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยเหล่านี้แล้วเป็นสิ่งที่สามารถพูดคุยกับลูกแล้วเด็กวัยเจ็ดถึงสิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยก็เป็นเด็กที่คุยรู้เรื่องละมีมีเรียกว่าพัฒนาการทางด้านตรรกะเหตุผลละนะคะแล้วก็ อาจจะยังไม่เต็มที่แต่ว่าเริ่มพัฒนามาละในเรื่องของตรรกะเหตุผลสามารถคิดได้ว่าอะไรคือต้นเหตุอะไรคือผลลัพธ์ที่เกิดจากเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยก็สามารถใช้คำถามง่ายๆจริงๆคำถามง่ายๆเช่นโอเคเมื่อเมื่อลูกเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วแล้วลูกรับรู้เหตุการณ์นี้ว่ายังไงบ้างลูกมองเหตุการณ์นี้ยังไงแล้วลูกคิดว่าเพื่อนอ่ะเขามองเหตุการณ์นี้ว่ายังไงบ้างแล้วผลลัพธ์ที่ลูกคิดว่าลูกอยากได้จากการแก้ปัญหาเนี้ยคือยังไงบ้างอยากให้ผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงและคิดว่ามันมีทางเลือกอะไรบ้างล่ะหนึ่ง สอง สามฝึกให้ลูกเนี่ย นอกจากคิดแก้ปัญหาแล้วมี plan B plan C plan D ไว้ด้วยก็คือ ลองไปไปไปทำก่อนสิทางเลือกที่หนึ่ง work ไหมในการแก้ปัญหานี้แล้วถ้ามันไม่ได้เนี่ยเขาจะทำยังไงต่ออะไรเงี้ยค่ะนะส่วนวัยเรียกว่าเริ่มเริ่มเป็นช่วงกลางเนี่ยมีการไกด์นำและมีการตั้งคำถามให้ลูกคิดแก้ปัญหาด้วยตัวเองอย่าอย่ารีบเข้าไปแก้ปัญหาให้เขาให้เขาฝึกด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ส่วนไหนที่เรารู้สึกว่ามันยากเกินไปที่เด็กอายุเจ็ดถึงสิบสองจะคิดได้เราอาจจะมีการไกด์นำหรือว่า แบ่งปันมุมมองของตัวเอง ส่วนสิบสามเนี่ยเข้าสู่วัยรุ่นละส่วนตัวมีมีลูกอายุตอนนี้สิบหกแล้วเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็มีมีประสบการณ์ผ่านมาละแล้วว่าช่วงสำหรับตัวเองนะ
ยากไหมคะ <laughs> อืม
ช่วงวัยรุ่นถือว่าเป็นช่วงที่ท้าทายที่สุดเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนอะไรต่างๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้ผู้ปกครองหลายคนจะจะแบบ
ปั่นป่วน
ลูกเป็นอะไรใช่ผู้ปกครองนี่แหละจะแย่ไม่ใช่ลูก
เหมือนไม่ใช่ลูกเรา
ผู้ปกครอง ใช่จะรู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนลูกฉันอยากดูหนังกับฉันอยู่ดีๆลูกฉันก็ไม่อยากดูหนังกับฉันอีกต่อไปแล้ว
ไม่เอาฉันแล้ว
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งจริงๆจะบอกคุณพ่อคุณแม่หลายคนว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเขากำลังออกไปสร้างอัตลักษณ์ตัวตนโลกโลกที่แยกจากโลกของเรา โลกที่เคยเป็นอยู่ร่วมกับพ่อแม่เขากำลังออกไป สร้างโลกใบใหม่ของเขาเป็นอัตลักษณ์ตัวตนของเขาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันเป็นไปตามลำดับพัฒนาการที่ถูกต้องของมนุษย์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองต้องรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนี้แล้วมองว่ามันคือเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วง สิบสามถึงสิบแปด เนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบมีมีเรียกว่าเป็นโจทย์ใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตแล้วเฮ้ยเราดูดีหรือเปล่ามีการส่องกระจกเฮ้ยชอบคนนั้นชอบคนนี้ที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีเรื่องความรักมาปรึกษาเราถ้าเราทำตัวเป็นพ่อแม่ที่ไม่ตัดสินแล้วก็เป็นพ่อแม่ที่ทำให้ลูกเปิดใจแล้วคุยกับเราได้ทุกเรื่องเขาก็จะคุยกับเราได้เกือบทุกเรื่องจริงๆนะคะตรงเนี้ยเหมือนเดิมเลยก็คือ
อ่า
สิบสามถึงสิบแปด เน้นเรื่องของการใช้ coaching style มากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่า วัยรุ่นเนี่ยยิ่งห้ามยิ่ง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 เหมือนยิ่งอยู่ค่ะ
เออยิ่งห้ามยิ่งค่ะ
นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเขาเฮ้ยฉันมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วฉันเป็นเขาคิดว่าเราต้องใช้คำว่าเขาคิดว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะเป็นวัยที่เด็กเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่แล้วคิดอะไรตัวเองคิดถูกคิดถูกต้องพ่อแม่ไม่รู้หรอกฉันรู้ดีกว่าพ่อแม่เพราะฉะนั้นยิ่งเป็นช่วงที่ต้องใช้ coach style parenting นะคะเพราะว่าถ้าเราตั้งคำถามเราสะท้อนแล้วเราให้เขาคิดคำตอบด้วยตัวเองเขาจะเขาจะเข้าใจว่าคำตอบที่เขาคิดคือคำตอบของเขาเองแล้วมันจะมีแนวโน้มที่เขาจะเขาเรียกว่าฝึกการทักษะการแก้ปัญหาการปรับตัวยืดหยุ่นแล้วก็รวมทั้ง handle สถานการณ์ต่างๆด้วยตัวเองมันจะกลับมาแล้วสร้างความมั่นใจเขาเพิ่มขึ้นแต่ทีนี้ผู้ใหญ่เองก็ต้องเหมือนกับคล้ายๆมองอยู่ห่างๆแล้วก็ไกด์อยู่ด้วยค่ะว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะลูกที่ลูกมองเหตุการณ์นี้แบบนี้แม่ว่าจริงๆมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะแล้วก็ offer มุมมองต่างๆหรือว่าเอ่ออาจจะเป็น เหตุการณ์ที่เราเคยเผชิญที่คล้ายกันในที่ทำงานยกตัวอย่างให้ลูกฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เน้นในเรื่องของการให้เขาได้ฝึกแก้ปัญหาด้วยตัวเองแล้วก็ เหมือนเหมือนเราเป็นเป็น observer หรือว่าเป็นคล้ายๆคู่คิดที่คอยคอยไกด์นำหรือคอยรับฟังเขามากกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นว่าจากเด็กไปจนโตเนี่ยตอนเด็กจะจะให้ solution มากหน่อยแต่ก็ยังต้องฝึกให้เขาคิดตั้งคำถามกับเขานะคะอย่าคิดว่าเด็กอายุเล็กๆคิดไม่ได้แล้วก็ลดลดลดการให้ solution แล้วเพิ่มคำถามแล้วก็ เหมือนกับเรากำลังมอบหน้าที่ให้เขาแก้ปัญหาเติบโตด้วยตัวเองมากยิ่งขึ้นตามวัยอะค่ะ
ถ้ามุมมองผมก็เพิ่มเติมตรงที่ว่าถ้าเมื่อกี้ได้ concept ไปแล้วก็ลองแยกให้ละกันครับว่าจะเริ่มต้นปรับตัวจากจากตรงไหนก่อนดีก็อาจจะแยกเป็นสองส่วนคือกับตัวคนก่อนแล้วก็อีกอันนึงคือกับตัวสถานที่ถ้าเกิดว่าเป็นวงง่ายๆว่าเด็กอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ดูว่าบุคคลที่เขาจะต้องเริ่มใช้ทักษะปรับตัวเนี่ยมันจะต้องเป็นเริ่มวงที่ใกล้ชิดเขามากที่สุดก่อนก็ได้ว่าก็เป็นไม่หนีไม่พ้นคุณพ่อคุณแม่เนาะคุณพ่อแม่ถ้าเกิดมีพี่มีน้องก็อยู่วงเดียวกันข้างๆเขาพอวงถัดไปล่ะที่มันขยายขึ้นที่มันห่างห่างตัวเขาอีกสักนิดนึงที่ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่และที่เขาต้องเอาทักษะปรับตัวไปใช้อาจจะเป็นใครเป็นปู่ย่าตายายเรา
อ๋อคุณย่าตายายก่อน
อีกเถิบอีกวงหนึ่งแต่วงเนี้ยสำคัญ มีอิทธิพลมากกว่าวงแรกอีกบางบางบ้านืเนาะพ่อแม่ปู่ย่าตายายครับแล้วขยับไปอีกเป็นอะไรก็อันนี้เป็นเริ่มพื้นที่คนใกล้ชิดแล้วต่อไปก็ขยับไปก็เป็นเพื่อนในวัยใกล้เคียงกันอาจจะเป็นยังไม่ถึงโรงเรียนอาจจะเป็นเพื่อนที่สนามเด็กเล่นเวลาไปข้างนอกเจอเพื่อนในวัยเดียวกันนะครับดูว่าเขาใช้ทักษะปรับตัวยังไงบ้างพอขยับไปนิดอีกนิดนึงพวกก็เป็นวงที่เป็นเพื่อนที่มันแบบว่าทางการละเป็นกลุ่มเพื่อนที่ต้องอยู่ด้วยกันมากขึ้น
อ ม
อีกวงนึงขยายไปอีกพวกเนี่ยอาจจะเป็น บุคคลข้างนอกที่ไม่ใช่คนคุ้นเคยละ เช่นเวลาคุณพ่อคุณแม่พาไปห้างพาไปร้านอาหารเจอพนักงาน เด็กไปเซเว่นใช่ไหมครับไปซื้อของกับพนักงานก็ต้องมีการปรับตัวว่าพอเกิดเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ใช่พื้นที่ของเขาเนี่ยครับเขาจะใช้ทักษะกับบุคคลอื่นเนี่ยจะดึงทักษะทักษะที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยยังไงกับบุคคลอื่นนี้ถ้าเกิดว่าเราค่อยๆดูว่าเอ้ยเด็กจะเริ่มค่อยๆเรียนรู้จากวงที่ใกล้ชิดก่อนความมั่นใจก็จะเกิดขึ้นหน่อยหนึ่งว่าเอ้ยอย่างน้อยคือถ้าเราทำอะไรผิดพลาดไปยังมีคน support ที่รู้จักเขานะว่าเขาเป็นยังไงต้องช่วยเหลือยังไงบ้าง ส่วนเรื่องสถานที่มันก็หนีไม่พ้นรอบแรกก็ครอบครัวอยู่แล้วแล้วขยายไปก็จะเป็นโรงเรียนแล้วก็พื้นที่ข้างนอกที่เขาต้องไปเจออยู่แล้วว่าที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าห้างสรรพสินค้าร้านอาหารต่างๆไปนะคือถ้าเด็กค่อยๆไต่ระดับไปว่าในพื้นที่ที่เขาปลอดภัย พื้นที่ที่เขารู้สึกว่านี่คือที่ของฉันเนี่ยครับแล้วก็พอขยับไปอีกมันก็เหมือนค่อยๆแผ่ขยายอาณาเขตในการปรับตัวไปได้มากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายเด็กก็สามารถไม่ว่าจะเอาเด็กไปไว้ตรงไหนของพื้นที่เขาก็จะสามารถดึงทักษะที่ปรับตัวเนี่ยไปใช้ได้หมดทั้งกับบุคคลแล้วก็สถานที่ที่เขาไปอยู่ด้วยนะครับ
ถ้าเราอยากให้ลูกของเรามีทักษะการปรับตัว เราเนี่ยแหละค่ะต้องเปิดโอกาสให้ลูกผู้เชี่ยวชาญก็ได้บอกแล้วและได้จำแนกเป็นแต่ละช่วงวัยอย่างชัดเจนเลยแม่ฟ่อนชอบมากๆที่ผู้เชี่ยวชาญได้ให้รายละเอียดแต่ละช่วงวัยไว้ เพราะว่าบางครั้งการที่เราเป็นพ่อเป็นแม่ค่ะเราจะลืมว่าจริงๆแล้วลูกเรายังเด็กอยู่นะหรือบางทีเราก็ลืมไปว่าเอ้ยลูกเราโตแล้วนะแต่ละช่วงวัยเนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลือจากเราไม่ได้เท่ากันค่ะ วันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆเลยแล้วก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจนะคะแม่ฟ่อนขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านไปรับฟังกันต่อเลยค่ะ มาที่คำถามถัดไปแล้วถ้าลูกของเรา เป็นคนที่ปรับตัวยาก คืออย่างเมื่อกี้โค้ชนิดาก็ได้บอกว่าเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันคราวนี้ โจทย์คือถ้าเด็กเป็นคนปรับตัวยากเราจะมีแนวทางหรือวิธีการยังไงดีที่จะแทรกไปในทุกๆวันในการเลี้ยงดูเพื่อให้ช่วยให้คนคนหนึ่งที่ปรับตัวยากๆเนี่ยเป็นคนที่เออสามารถปรับตัวกับสิ่งต่างๆได้ง่ายมากขึ้น
ก็ถ้าแต่ก็ต้องมองสองมุมอะครับแม่ฟอนถ้ามันมีปรับตัวยากเนาะก็อีกคนหนึ่งปรับตัวง่ายบางทีง่ายก็ไม่ได้ว่าเป็นเรื่องดีเสมอไปบางคนก็เข้าหาเร็วเกินไปไม่ได้ระระแวดระวังความปลอดภัยก็ต้องดูทั้งสองมุมด้วยแต่ถ้าเกิดคำถามเป็นเรื่องตั้งต้นก่อนว่ากลุ่มเด็กที่ปรับตัวยากนะครับมันหนีไม่พ้นที่ที่โค้ชว่าพูดไปตั้งแต่ต้นคือหนึ่งคือเรื่องของไอ้ช่วงอายุเพราะมันสอดคล้องกับเรื่องความสามารถทางด้านพัฒนาการด้วยว่าเราอยากให้เด็กปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมตรงนี้เขาเจอเหตุการณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนคาดเดาไม่ได้บ้างคาดเดาได้บ้างอะไรต่างๆพวกเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเรายืนพื้นก่อนที่ว่าด้วยอายุด้วยความสามารถทางพัฒนาการว่าเราอยากให้เขาเรียนรู้เรื่องเหตุผลตรงนี้เฮ้ยลูกเราวัยนี้เรียนรู้เหตุผลได้ระดับไหนถ้าเกิดเราไปใส่ข้อมูลที่มันยากเกินไปเขาไม่เข้าใจเรื่องคำนามธรรมว่าเอ้ย ไปกับแม่นะลูกต้องเป็นคนมีมารยาทเอ้ยมารยาทมารยาทอะไรคือมารยาทนี่อ่ะไอพฤติกรรมไหนเหรอที่มันจะตรงใจความต้องการของแม่คือมารยาทอ่ะนั่งแบบนี้คือใช่ไหมหยิบน้ำใช่หรือเปล่าสวัสดีนี่คือยังไงครับนั่นคือถ้าเรา เริ่มต้นจากที่ว่าโอเคแหละปรับตัวยากใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราถอยกลับมาดูก่อนว่าแล้วทักษะอะไรล่ะที่มันขัดขวางเรื่องการปรับตัวยากของเขานั่นคือถามว่าทุกๆคนอยากปรับตัวได้ไหมบางคนก็อยากจะปรับตัวแหละแต่บางครั้งบางคราวคือความสามารถที่เขามีอยู่มันอาจจะยังไม่พร้อมทีนี้มันเลยจำเป็นที่อย่างที่แม่ฟอนบอกว่าเออเรายังคงต้องเป็นเราอยู่นะที่ต้องคอย support หรือว่า guideline ว่าเออตรงนี้นะลูกมันเป็นอย่างนี้คุณตาเป็นแบบนี้คุณตาเขาจะเป็นคนตัวใหญ่เสียงดังมาก่อนเพราะเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่ต้องสั่งงานลูกน้องลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยครับให้เขารู้เหตุกับผลในระดับของเขาอย่างเงี้ยครับกับอีกคนนึงเอ๊ะเป็นคุณยายเอ๊ะทำไมคุณยายเนิบเนิบคุณยายอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะคุณคุณยายเขาเป็นคุณครูมาก่อนอย่างเงี้ยครับคุณยายก็ต้องค่อยๆสอนนะครับถ้าเกิดว่าเด็กเขาเชื่อมโยงเรื่องเรื่องเหตุกับผลพวกนี้ได้แล้วก็สอดคล้องกับอายุด้วยพัฒนาการด้วยครับไอ้เรื่องการจะดึงเขาไปปรับตัวเราจะมองได้ง่ายขึ้นว่าเฮ้ยต้องช่วยไหมหรือว่าเฮ้ยตรงนี้เขาสามารถปล่อยให้เขาเรียนรู้ได้เองบ้างก็ได้นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปค่อยๆเกลาๆหน่อยว่ามันเข้าร่องเข้ารอยบ้างหรือเปล่าถ้ายังไม่ได้ตรงนี้วันนี้กับคุณตายังไม่โอเคเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะวางแผนกันยังไงเอาขนมให้คุณตาไหมมีช่องทางในการที่จะสร้างสัมพันธภาพกับคุณตายังไงบ้างครับจะพูดจะกอดก่อนยังไม่ต้องคุยก็ได้กอดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรเงี้ยครับก็ลองก็ก็จะเป็นแบบนั้นได้
คือการเมื่อพูดถึงเรื่องของเด็กที่ปรับตัวยากนะคะต้องบอกก่อนว่าบางครั้งไม่ได้มาจากตัวเด็ก
อ
เสมอไปื
ม
นะคะอันนี้เคยทำโรงเรียนเด็กมาก่อนเป็นแบบว่า day care ศูนย์ศูนย์พัฒนาการเด็ก อยู่หลายปีเลยแล้วก็สังเกตว่าเวลาที่พ่อแม่มาส่งลูกเป็นครั้งแรกอะค่ะ
มี
ไม่รู้ใครใคร
ไม่รู้ใครปรับตัวยาก
ไม่รู้ใครปรับตัวยากกว่ากันใช่ บางครั้งอะไม่ได้เกิดจากตัวเด็กบางทีเด็กวิ่งเข้าไปเด็กแบบว่า
อืม
ไม่มีอะไรเลยก็คือวิ่งเข้าไปเล่นกับเด็กกับเพื่อนคนอื่นแบบไม่ได้คิดอะไรแต่กลายเป็นว่าพอแผนกล้องมาที่คุณพ่อคุณแม่หน้านี่กังวลสุดขีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ต้องบอกว่าคือเด็กเนี่ยเวลาเขากำลังจะออกไปเจอเหตุการณ์ใหม่ ที่เขาไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง คือฉันไม่เคยไปโรงเรียนมาก่อนฉันยังไม่เคยออกไปนอกบ้านไปเจอกับคนแปลกหน้าเยอะแยะมากมายขนาดนี้ เขาจะมองกลับมาที่ผู้ใหญ่หรือคนที่เขาไว้ใจเพื่อจะประเมินเหตุการณ์นั้นๆว่ามันเป็นยังไงทีนี้ถ้าเขา สมมติไปส่งลูกวันแรกลูกก็กลัวๆกล้าๆอยู่ก็แบบห้าสิบห้าสิบอะเหมือนกับเอ้ยก็อยากไปเล่นกับเพื่อนก็ส่วนนึงแต่แบบเฮ้ยมันจะเป็นยังไงมันจะน่ากลัวไหม ทีนี้ถ้าเขามองมาที่คุณพ่อคุณแม่หรือเขารับรู้ได้พลังงานของคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่แบบหนึ่งเดือนก่อนไปโรงเรียนแล้วพ่อแม่แบบคุยกันเองแบบเฮ้ยลูกจะโอเคไหมเออมันจะน่ากลัวไหมหรืออะไรเงี้ยคือมันมาจากภายในของความคิด
จะไหวไหม จะร้องไห้ไหม
mindset ของพ่อแม่เลยเนี่ย ลูกก็จะเริ่มแบบเอ๊ะยังไงเนี่ย ทำไมพ่อแม่กังวลขนาดนี้เราควรต้องกังวลด้วยใช่ไหมนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย พ่อแม่หลายๆบ้านอะอยากให้กลับมามองที่ตัวผู้ใหญ่ก่อนว่าสิ่งที่เราพูดที่เราสื่อสารออกไปสิ่งที่เราคุยกันเองแล้วเราคิดว่าลูกไม่รู้เรื่องหรือลูกไม่ได้ฟังอ่ะจริงๆเขาฟังอยู่แล้วเขารับรู้ภาษากายโทนเสียงต่างๆของเรา คุณพ่อแม่บางทีบอกอุ้ยแต่สิ่งที่เราพูดเราใช้คำพูดเราพยายามให้กำลังใจเราบอกว่าไม่มีอะไรหรอกโรงเรียนไม่น่ากลัวหรอกแต่ในน้ำเสียงไงถูกไหมเพราะว่า คำพูดของคนเราอะเมื่อเทียบกับการสื่อสารทั้งหมดมันเป็นแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ อ่าอีก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันคือโทนเสียงแล้วก็ภาษากายเพราะฉะนั้นถ้าโทนเสียงภาษากายอีกคือส่วนของ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันไปทางกังวล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกไม่ต้องกังวลมันไม่สอดคล้องแล้วถามว่าคนเราจะเชื่ออะไรเราจะเชื่อ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวโอเคส่วนหนึ่งมาจากว่า ดี เอ็น เอ ของเด็กโดยธรรมชาติแบบไหนแต่อีกส่วนใหญ่ๆมาจากการเลี้ยงดูและมาจากสิ่งแวดล้อมที่ที่เขาอยู่โดยเฉพาะช่วงนี้ก็คือพ่อแม่ ปู่ย่าตายายหรือใครก็ตามที่อยู่ในในวงในของเขาอะไรเงี้ยนะคะ ถามว่าถ้าเด็กเนี่ยปรับตัวยาก มันจะเกิดผลลัพธ์ละนะในหลายๆบ้านมันเกิดเป็นวงจรค่ะอันนี้อยากให้คุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างเขาเรียกว่าฟังแล้วก็เหมือนกับแบบ เราอาจจะกลับมาคิดว่าเอ๊ะในในบ้านเรามันเป็นยังไงถ้าเรามีกรณีของลูกที่ปรับตัวยากเราจะเอ้ยมีลูกคนนึงปรับตัวยากอีกคนนึงปรับตัวง่ายเกิดอะไรขึ้นโอเคอาจจะมีส่วนของไทป์บุคลิกภาพพื้นอารมณ์ที่ต่างกันแต่อย่าลืมว่าเหตุการณ์ที่เกิดกับเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันวิธีการที่พ่อแม่เลี้ยงลูกแต่ละคนจริงๆก็ไม่เหมือนกันเราอาจจะคิดว่าเหมือนกันแต่จริงๆมันมีความแตกต่างกันนะคะในรายละเอียด การตีความเด็กแต่ละคนจึงไม่เหมือนกันเวลาที่แม้กระทั่งเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์เดียวกันนะคะทีนี้เนี่ย การ ถ้าเด็กเนี่ยเขาเป็นเด็กโดยธรรมชาติปรับตัวยากแล้วมันไม่ได้เกิดการแก้ไขพ่อแม่ไม่ได้เข้าไปช่วยเข้าไป support เข้าไปโค้ชเขาอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่จะเกิดคือเด็กคนนั้นจะเริ่มเกิดความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองแล้วมันจะเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ตัวตนหรือ self identity ของเขาว่า เขาจะเริ่มตีความไปแบบอื่นละเขาจะเริ่มแบบเพื่อนไม่ชอบฉัน ฉันเป็นคนเยอะฉันเป็นคนยากผู้ใหญ่ไม่ค่อยชอบยุ่งกับฉันนึกออกไหมคะเขาเริ่มเกิดการตีความจากผลลัพธ์ที่เกิดจากเหตุการณ์โดยต้นเหตุมันมาจากการที่ปรับตัวไม่ไม่ค่อยได้เนี่ยแต่ผลลัพธ์ตามมาอีกเพียบเลยถูกไหมคะไปโรงเรียนเพื่อนไม่ค่อยอยากเล่นกับเราทำไมเพื่อนไม่ชวนเราไปงานวันเกิดเพื่อนชวนอีกอีกคนหนึ่งทำไมไม่ชวนเรานึกออกไหมคะซึ่งมันเขาอาจจะไปเกิดการตีความอุ้ยฉันนิสัยไม่ดีหรือเปล่าฉันไม่อะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยพอสัญญาณแรกที่พ่อแม่เห็นว่าลูกเนี่ย มีประเด็นเรื่องของการปรับตัว ยากเนี่ยนะคะ สามารถเข้าไปช่วยเขา support เขาโค้ชเขาแล้วก็ให้เขาเรียนรู้ที่จะ เป็นคนที่มีทักษะในการปรับตัวเนี่ยตรงนี้มันจะตัดวงจรละตัดวงจรหมายว่าไม่ให้ไม่ให้เกิดวงจรที่ลูกค่อยๆไปสร้างเหตุการณ์ที่ฉันปรับตัวยากแล้ว confirm ตัวเองว่าฉันปรับตัวยากหรือว่าเกิดความเชื่อที่เป็นทางลบอะตามมาอีกเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สั้นๆเนาะจากการปรับตัวกลายเป็นการอาจจะ create identity ที่แบบ
ใช่
ที่ เราไม่ได้อยากให้ลูกเราเป็นอ่ะอืม
ใช่ ใช่ ใช่
ครับเพราะอีกอันหนึ่งถ้าถ้าต้องเพิ่มไปสำหรับคุณพ่อคุณแม่คือเรื่องโอกาสนะครับเพราะบางครั้งบางคราวคือเราใจอ่ะก็อยากให้ลูกปรับตัวให้เป็นแต่บางครั้งเราก็เหมือนอ่าจะกังวลไปล่วงหน้าแทนลูกไปแล้วอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้ที่โค้ชบอกว่า อ้าวส่งไปโรงเรียนปุ๊บกำลังดีด้าหันกลับมาอ้าวทำไมแม่นั่งร้องไห้อ้าวทำไมนั่งเกรงเลยเกาะรั้วรออะไรเงี้ยครับนั่นคือถ้าเกิดเราเปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้เขาลองดูก่อนเพราะผมเชื่อว่าเรื่องการลองผิดลองถูกในเด็กอ่ะคือมันไม่ใช่เรื่องผิดหรอกแต่แค่ว่าเราก็ต้องเปิดก่อนว่าโอเคยอมให้ลูกทำรอดูผลลัพธ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผลลัพธ์ที่ออกมาเดี๋ยวค่อยมาดูดูกันว่ามันจะไปทิศทางไหนได้บ้างซึ่งอย่างที่บอกว่าการปรับตัวมันก็ไม่ได้ต้องปรับตัวเหมือนกันทุกๆคนเหมือนกันอย่างถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้ไปปรับตัวเรื่องโรงเรียนคนบางเด็กบางคนอาจใช้วิธีการมีตุ๊กตาไปด้วยบางคนปรับตัวโดยการหาคุณครูก่อนเกาะคุณครูก่อนเลยบางคนคือยังเกาะแม่ร้องไห้ครับนั่นคือแนวทางกว่าจะไปถึงเส้นทางที่จะปรับตัวได้แต่ละคนก็จะมาไม่เหมือนกันทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเนี่ยนะครับที่โค้ชบอกว่าพื้นฐานการเลี้ยงดูด้วยพ่อแม่ด้วยมาไม่เหมือนกันบางคนก็ปล่อยตั้งแต่เด็กๆเลยจะล้มลุกคลุกคลานยังไงหัวเข่าถลอกอะไรไม่ไม่ว่ากันอย่างเงี้ยแต่บางคนคือยังไม่ทันได้เซเลย ลองรับก่อนแล้วไงครับอันนี้ก็ก็มีผลเหมือนกันว่าถ้าเราอยากเป้าหมายว่าเอออยากให้ลูกเราทั้งยืดหยุ่นได้แก้ปัญหาเป็นแล้วก็เรื่องของปรับตัวให้ได้คุณพ่อแม่ก็ต้อง มีพื้นที่ให้เขาลงไปเล่นด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ใช่เห็นด้วยเลยค่ะแล้วบางครั้งอ่ะอย่างกรณีเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังอ่ะพอพ่อแม่เริ่มเห็นว่าลูกเริ่มปรับตัวยากเริ่มลูกมีปัญหาที่โรงเรียนละลูกแบบเอ๊ะไม่อยากเรียนกับครูคนใหม่ไม่อยากไปเจอเพื่อนคนใหม่เงี้ย พ่อแม่สิ่งที่มันเป็นโดยสัญชาตญาณคือเข้าไปเกาะกูเข้าไปแบบว่าเดี๋ยวฉันแก้ปัญหาเอง
เปลี่ยนครูทำไม
นึกออกไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยขอลูกย้ายห้องได้ไหมขอไปอยู่กับครูคนเก่าได้ไหมคือเข้าไป เข้าไปแก้ไขสถานการณ์ให้ลูก แล้วสิ่งที่เกิดก็คือลูกก็จะรับรู้ได้ว่าพ่อแม่ยิ่งมีความกังวลกระวายมากขึ้นกังวลใจมากขึ้นและพยายามจะช่วยฉันมากขึ้น เขาจะกลับไป confirm ความเชื่อเขาว่าเอ้ยเราเราเป็นเด็กยากจริงๆเราเป็นเด็กเหมือนว่า เรามีปัญหาใช่ไหมเราเข้ากับคนอื่นไม่ได้ใช่ไหมพ่อแม่ถึงต้องเข้ามาช่วยเรามากขนาดนี้นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กที่พ่อแม่ทำทุกอย่างให้เนี่ย เด็กอ่ะก็จะขาดความมั่นใจในตัวเองด้วยเพราะว่าผู้ใหญ่ในขณะที่ช่วยด้วยความหวังดีนี่แหละช่วยลูกพยายามไม่ให้ลูกผิดหวังไม่ให้ลูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเจอปัญหาเนี่ย สิ่งที่เด็กรับรู้ได้ในระดับจิตใต้สำนึกคือฉันอะไม่มีความสามารถในการทำเรื่องเหล่านี้ด้วยตัวฉันเองพ่อแม่ถึงเข้ามาช่วยทำทั้งหมดนี้ให้ฉัน อ่านึกถึงเรื่องที่เบสิกง่ายๆเด็กที่เดินช้าก็เพราะว่าถูกอุ้มเยอะ อย่างเงี้ยอุ้มเยอะแล้วเด็กก็เริ่มที่อ๋อถ้าถ้าเราเป็นเด็กที่สามารถจะเดินได้หรือแก้ปัญหาต่างๆได้พ่อแม่ก็ต้องไว้ใจให้ฉันอะทำด้วยตัวฉันเองแล้วสิแต่เพราะความไม่ไว้ใจนี้เริ่มมาจากพ่อแม่ โดยอาจจะเห็นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก่อนแล้วแบบเรารู้สึกกังวลใจเรารู้สึกกังวลกระวายเรารู้สึก handle ความรู้สึกนี้ในตัวเราไม่ได้เราก็เลยพยายามไปเปลี่ยนผลลัพธ์ตรงนี้ แล้วมันกลายเป็นวงจรนะคะคือเด็กก็ยิ่งยิ่งไม่ไม่สามารถแก้ปัญหาไม่ไม่สามารถพัฒนาความยืดหยุ่นตัวเองได้เพราะว่า เราเข้าไปแก้ทั้งหมดให้เขา แล้วหวังว่าเอ้ยโตไปเดี๋ยวเรียนรู้เองแต่จริงๆมันไม่ใช่สิ่งเหล่านี้มันต้องเรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก
เริ่มต้นที่เราเริ่มต้นที่พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะแล้วก็ให้เด็กได้มีระยะเวลาในการปรับตัว ได้ให้เขาลงไปเล่นลงไปเจอสถานการณ์และมีมีระยะเวลาในการปรับตัวในทุกๆอย่างค่ะ วันนี้นะคะแม่ฟ่อนเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านได้เทคนิคในการสร้างทักษะการปรับตัวให้กับลูกๆของเราอย่างแน่นอนตัวแม่ฟ่อนเองเนี่ยก็จะเอาไปปรับใช้กับการเลี้ยงลูกในแต่ละวันปรับใช้กับตัวเอง ให้ลูกได้ลองปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆให้ลูกได้ลองเกิดเหตุที่เขาจะได้คิดและทำอะไรด้วยตัวเองค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองท่านไหนนะคะชื่นชอบรายการ Talk about Kids ชวนคุยเรื่องเด็กของเรานะคะสามารถติดตามชมได้ทางช่อง ALTV ช่องดิจิตอลหมายเลขสี่ค่ะ วันนี้แม่ฟ่อนยาดาววัฒนศิลป์ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ อยากให้ลูกเปิดใจคุยกับเราก็ต้องเป็นพ่อแม่ที่รับฟังและไม่ตัดสินการกระทำของลูก